เนี่ย ได้ดูข่าวเนี่ย ข่าว ข่าวนี้ เป็นที่ปลื้มใจมาก <laughs> เพราะจะได้ไปรีบพูด <laughs> จากศูนย์ข่าว อาร์ เอส ยู News มหาลัยรังสิต วันที่หนึ่งกรกฎาคม ออกข่าวมา แล้วเห็นเมื่อประมาณสองทุ่ม เห็นเดี๋ยวนี้ แล้วก็ ตอบรับทันที ว่าพร้อมที่จะไปเวทีที่อาจารย์เจิมศักดิ์ นี่คืออาจารย์เจิมศักดิ์ เสนอตัวจัดเวทีธรรม ให้หลวงปู่พุทธอิสระพระ กับหลวงพ่อเกษมว่างั้น ส่วนอาตมาพระเกษมพร้อม ที่จะไป เจรจาธรรมะ หรือถกธรรมะ หรือปุจฉาวิสัชนาแล้วแต่จะเรียกไป ก็คือไปเถียงกันเรื่องธรรมะนั่นแหละ ให้ผู้คนได้ยินให้ผู้คนได้ฟัง หรือถามตอบเรื่องธรรมะ ก่อนอื่นก็จะเสนอตัวไปก่อนว่าจะไม่ไปรุนแรงด้วยวาจากับผู้ใด จะไม่กล่าวร้ายรุนแรงกับผู้ใด แม้เป็นคำตำหนิคำชม คำลุกลานก็จะเป็นคำเรียบๆ ฉะนั้นอาจารย์ไม่ต้องห่วงว่าอาตมาอาจจะโวเวโวเวโวยวาย ข้อนั้นขอบอกว่าจะควบคุมตนเองแบบไม่หนักใจ <coughs> ส่วนภาพเนี้ย ดูแล้ว เออ ดูข่าวแล้ว เออ ใช้ได้ พวกท่านจัดเวทีได้เลย ติดต่อที่หลวงปู่พุทธอิสระได้อาตมาพร้อม แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลวงปู่พุทธอิสระฝั่งทางท้าจะพร้อมหรือเปล่า ส่วนผู้รับคำท้าพร้อมแล้ว พร้อมอยู่ตลอดเวลา <laughs> รอท่านมาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ถึงอาทิตย์หรอก รอมาสี่ห้าหกวันแล้ว อยากรู้ว่าจะมีนัดวันไหน ฉะนั้นอาจารย์เจิมศักดิ์เสนอมาอย่างนี้อาตมาก็ภูมิใจให้ติดต่อกับคณะลูกศิษย์วัด Samyaek จะให้เบอร์โทรไปด้วย และ ก็ขอให้ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ติดต่อทางหลวงปู่พุทธอิสระ หากเร่งมาพูดได้จะดี เพราะประชาชนกำลังงงงวยในเรื่องนี้ บางรายบางครอบครัวก็แจ้งมาว่าเถียงกันอย่างอุตรุดวุ่นวายก็มี แต่ก็ไม่หนักมากเพราะเถียงกันเรื่องธรรมวินัย ฉะนั้นอาจารย์จัดเลย อาตมาพร้อม ให้ท่านเป็นผู้ไปติดต่อหลวงปู่พุทธอิสระ อาตมาติดต่อไปแล้ว ท่านก็ยังไม่รับคำสักที ฉะนั้น พร้อมแล้วเด้อ ติดต่อได้ทางหลวงปู่พุทธอิสระ ส่วนฝ่ายนี้เพียงแจ้งเวลาไปทันที เข้าใจท่านนี้ก่อนนะ บาย